ประธานลีลล์ยันไม่คิดจะขวางหาก Liverpool อยากได้ตัวเรนาโต ซานเชส โหดพอจะสวมชุดหงส์ไหมเจาะฟอร์มราฟินญาแข้งที่ทางฟาบินโยอยากเล่นด้วยที่ Liverpool คล็อปกุมขมับเลยขาดแข้งหลักหลายคนผ่า5ข้อ Liverpool ก่อนจะยกพลบุกไปเยือนถิ่นวัตฟอร์ด
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยประธานสโมสรยืนยันมาว่าเรนาโต ซานเชสจะได้รับอนุญาตให้ออกจากทางลีลล์หากมีข้อเสนอก้อนโตเข้ามาจากทีมระดับท็อปซึ่งมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสรายนี้ได้กลับมาคืนฟอร์มกันอีกครั้งหลังย้ายมาเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อปี 2019 เขาช่วยลีลล์คว้าแชมป์ลีกอย่างเหนือความคาดหมายเมื่อฤดูกาลที่แล้วและก็ได้รับความสนใจอย่างมากมายจากทั่วทั้งยุโรปโดย Liverpool เป็นหนึ่งในสโมสรที่มีความกระตือรือร้นนะฮะจากสัญญาดึงตัวเขามาร่วมทีมเนื่องจากพวกเขาเพิ่งจะเสียจอร์จินี่ไวดุมที่ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองโดยทางโอลิเวอร์เลตังยอมรับแล้วว่าลีลล์นั้นจะไม่ยืนขวางทางผู้เล่นหากมีข้อเสนอที่ยอมรับกันได้เข้ามาอย่างแน่นอนโดยเขาได้บอกว่าผมได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขากล่าวกับทาง The Express ผมได้คุยกับเขาแล้วว่าถ้าข้อเสนอจากทางสโมสรใหญ่มาถึงเรนาโตจะย้ายออกไปได้เราต้องรอดูกันว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นแต่สำหรับตอนนี้เขาอยู่กับเราและเขามีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่เราเห็นแล้วว่าเขานั้นสามารถโชว์ฟอร์มได้ในระดับที่น่าประทับใจทั้งที่เขาเพิ่งจะหายกลับจากอาการบาดเจ็บเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เป็นเรื่องธรรมดาที่นักเตะบางคนอยากจะร่วมงานกับแข้งจากชาติเดียวกันในระดับสโมสรแต่มันหาได้ยากพอสมควรที่จะเห็นฟาบินโญมิดฟิลด์ของทาง Liverpool ออกมาพูดเรื่องแบบนั้นหลังจากล่าสุดที่เจ้าตัวนั้นยอมรับมาว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเคยหวังว่าราฟินญาปีกชาวบราซิเลียนจะย้ายทางลีดส์ยูไนเต็ดมาอยู่กับทางหงส์แดง Liverpool แต่สุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นจนได้ ซึ่งทางราฟินญาเพิ่งจะย้ายจากทางหลังสโมสรในประเทศฝรั่งเศส มาอยู่กับทางลีดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวอยู่ที่ 17 ล้านปอนด์แต่เขาก็เล่นได้อย่างโดดเด่นทันทีจะทำให้มีข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกอย่างทาง Liverpool และก็แมนยูและถึงแม้จะไม่ได้ย้ายทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่หลายคนมองว่าเขาคนนี้น่าจะต้องบอกลาลีดในอนาคตอันใกล้อยู่ดี แต่แน่นอนว่าบางท่านนะฮะอาจจะยังกังวล ว่าผลงานของทางราฟินญากับทางการเล่นบนเกาะอังกฤษมันดูดีจนคู่ควรกับคำชมของฟาบินโญหรือสมควรเป็นที่สนใจของหลายทีมดังจริงๆหรือเปล่านะ วันนี้เราจะมาช่วยหาคำตอบในเรื่องนี้กันนะฮะในระดับที่เรียกว่าเจาะผลงานกันเลยดีกว่าให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เริ่มจาก1กันก่อนก็แล้วกันการเลี้ยงบอล สำหรับนักเตะตำแหน่งปีกแล้วนั้นนี่ถือเป็นคุณสมบัติที่แทบจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเขาก็ทำผลงานได้โดดเด่นเป็นอย่างมากในด้านดังกล่าวจากการที่มีค่าเฉลี่ยการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งในลีก 1.9 ครั้งต่อนัดซึ่งในขุมกำลังของทาง Liverpool ที่มีแค่คนเดียวที่ทำอย่างนั้นได้ดีกว่าเขานั่นคือซาดิโอ มาเน่ซึ่งมีค่าเฉลี่ยในด้านดังกล่าวอยู่ที่ 2.3 หนต่อเกมขณะที่ในซีซั่นนี้ราฟินญาก็ยังโชว์ลีลาการลากเลื้อยได้ดีระดับหนึ่งเลยนะจนสามารถเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ 1.7 ครั้งต่อเกมซึ่งการที่เขาเลี้ยงบอลได้ดีขนาดนั้นส่งผลให้เขาเรียกฟาวล์จากคู่แข่งได้เยอะพอสมควรโดยซีซั่นที่แล้วเขาเรียกฟาวล์ได้เฉลี่ย 1 ครั้งต่อ 1 นัดส่วนฤดูกาลนี้อยู่ที่ 1.6 หนต่อ 1 เกม ต่อมาข้อที่ 2 การผ่านบอล 72.3% เป็นตัวเลขด้านความแม่นยำในการผ่านบอลของราฟินญาเมื่อฤดูกาลก่อนขณะที่ในฤดูกาลนี้เขามีผลงานด้านนี้อยู่ที่ประมาณ 70% ในขณะเดียวกันเมื่อซีซั่นก่อนนั้นเขาก็มีค่าเฉลี่ยการผ่านบอลระยะไกลเข้าเป้าถึง 1.5 ครั้งต่อเกมด้วยกันส่วนในฤดูกาลปัจจุบันอยู่ที่ 1.9 หนต่อนัด นอกจากนี้หากดูกันที่การครอสบอลเข้ามาจากด้านข้างตามแบบฉบับของนักเตะตัวริมเส้นและก็ราฟินญาคนนี้ก็ครอสบอลเข้าเป้าอยู่ที่ 1.3 ครั้งต่อเกมในฤดูกาลก่อนขณะที่ผลงานในซีซั่นนี้เกี่ยวกับด้านดังกล่าวนั้นอยู่ที่ 1.1 หนต่อเกมส่วนการผ่านบอลที่กลายเป็นจังหวะสำคัญในการเล่นนั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วราฟินญามีผลงานในด้านดังกล่าวนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ 2.1 ครั้งต่อเกมเลยทีเดียวส่วนจนถึงซีซั่นนี้เขาผ่านบอลเป็นจังหวะสำคัญไปเฉลี่ยแล้ว 2 หนต่อ 1 นัด จะมาข้อที่ 3 เกมรับ สำหรับปีกนั้นการช่วยสกัดกั้นเกมรุกของคู่แข่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาถนัดมากมายสักเท่าไหร่นักซึ่งสั้นก่อนราฟินญาก็ไม่ได้มีผลงานที่โดดเด่นในด้านนี้เหมือนกันเพราะจากจังหวะพยายามสกัดแย่งบอลจากคู่แข่งทั้งหมด 2.7 ครั้งต่อเกมเขาสามารถแย่งบอลมาได้เพียงแค่ 1.1 หนต่อนัดเท่านั้นอย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้หลังจากการเล่นในลีกมาแล้ว 7 นัดราฟินญาก็สามารถเล่นเกมรับได้ดีพอๆกับเกมรุกเพราะเขามีจังหวะพุ่งเสียบบอล 2 ครั้งต่อเกมและก็สามารถแย่งบอลมาจากคู่แข่งได้ถึง 1.6 ครั้งต่อนัดเลยทีเดียว เจ้ามาข้อที่ 4 การมีส่วนร่วมกับเกมรุก ลาฟินญานับเป็นแกนหลักในเกมรุกที่มีความสำคัญมากเป็นอันดับต้นๆนะของทางบรีดหนึ่งในสิ่งที่ยืนยันถึงเรื่องนั้นได้เป็นอย่างดีในรายการก่อนเขามีส่วนร่วมกับเกมเล่นที่นำไปสู่จังหวะการลุ้นประตูของทีมที่มากถึง 4.16 ครั้งต่อเกมกันเลยทีเดียวและมันก็เป็นการเล่นที่นำไปสู่การได้ประตูจริงๆ 0.53 ลูกต่อนัดด้วยนะ ขณะที่ในซีซั่นนี้ราฟินญาก็ยังขับเคลื่อนเกมรุกให้กับทางบรีดได้เป็นอย่างดีจนถึงขนาดมีค่าเฉลี่ยในการมีส่วนร่วมกับเกมที่นำไปสู่จังหวะการลุ้นประตู 4.01 ต่อนัดน่าเสียดายที่จังหวะเหล่านั้นมันยังไม่มีช็อตไหนที่ท้ายที่สุดแล้วเพื่อนร่วมทีมของราฟินญาจะเปลี่ยนให้เป็นประตูได้ เจเกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมันเตรียมนำ Liverpool เยือนวัตฟอร์ดในศึกฟุตบอลอังกฤษในช่วงวันนี้ โดยงานนี้หงแดง Liverpool มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะ เนื่องจากผู้เล่นคนสำคัญไม่สามารถลงสนามได้ โดยงานนี้เดอะเรดขาดทั้งฟาบินโย อลิสันเบเกอร์ เจโก้อังคาทารา และก็เคอร์ติสโจน แน่นอนว่าทีมคงจะเสียสมดุลไปเยอะนะฮะ แต่ยังดีที่เตโก้โชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสนั้น น่าจะฟิตลงตัวจริงในเกมนี้ ขณะที่เจ้าบ้านได้กุนซือหน้าใหม่ระดับหัวกะทิอย่างทางคลาดิโอ ราดิเอลี่ที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ในวงการลูกหนังเมืองผู้ดีกับทางเลสเตอร์ซิตี้โดยงานนี้ทีมเยือนต้องระวังให้ดี เพราะบอลเปลี่ยนโค้ชมักโชว์ฟอร์มโหดอยู่เสมอ เรามาเริ่มกันที่1กันก่อนกันแล้วกัน ขาด2สตาร์บราซิเลียน ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังจริงนะฮะที่ครอปเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้งานฟาบินโยและก็อลิสันเบเกอร์ ซึ่งแน่นอนว่าการขาดหายไปของทั้งสองคนนี้ส่งผลกระทบกับทัพหงแดงในเกมปะทะวัตฟอร์ด โดยเหตุผลที่ทั้งคู่ไม่สามารถช่วยทีมได้ก็เป็นเพราะเขาต้องกักตัว 10 วันตามมาตรการของทางรัฐบาลอังกฤษ หลังเดินทางไปเล่นให้กับทางบราซิลในฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ทำให้กุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจส่ง2แข้งเลือดแซมบ้าไปที่ประเทศสเปนเพื่อเตรียมตัวสำหรับแมตช์พบกับทางแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันอังคารที่จะถึงนี้ ต่อมาข้อที่ 2 โชต้าลุ้นฟิตตัวจริง เชื่อว่าสาวกเดอะคอปเนี่ยคงจะใจหายใจคว่ำหลังทีเอโกโชต้ามีปัญหาการบาดเจ็บระหว่างที่รับใช้ทีมชาติโปรตุเกสและก็ต้องถูกส่งตัวกลับต้นสังกัดทันที โดยตอนแรกเชื่อมาว่านักเตะอาจจะฟิตไม่ทันลงสนามในเกมเยือนถิ่นวิคาเรสโรด อย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดโชต้านี้สามารถกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว และหากไม่ได้มีปัญหาอะไรงานนี้ครอปน่าจะเลือกจับเขาลงสนามทำหน้าที่เป็นสามประสานร่วมกับทาง Mohamed Salah และก็ซาดิโอมาเน่อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีสถานการณ์ในเวลานี้ที่แผงกองกลางของทางหงแดงมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน และยังติดกรณีฟาบินโญไม่ได้ลงสนาม อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ทางกุนซือเลือดด้อยเนี่ยจะเลือกปรับแผนการเล่นเป็น 4-2-3-1 ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นตำแหน่งแดนกลางเฮนโดคงจะได้ทำหน้าที่ร่วมกับทางเกตาส่วนแนวรุกแฟนๆคงจะได้เห็น4ประสานทำหน้าที่พร้อมกัน โดยซาร่า มาเน่ และก็โรเบโต ฟิมิโนทำหน้าที่สนับสนุนโชต้าอีกทีหนึ่งที่ได้ยืนเป็นหน้าเป้าในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 3 แบ็กโฟชุดที่ดีที่สุดกลับมาอีกครั้ง ตอนนี้แผนแบ็กโฟของทาง Liverpool ต้องบอกว่ากลับมาสมบูรณ์แบบกันอีกครั้ง เมื่อทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ฟิตเปรียพร้อมทำหน้าที่ตำแหน่งแบ็กขวา หลังจากที่พลาดช่วยทีม 2 แมตช์ล่าสุดนี้ การได้เทรนกลับมาประจำตำแหน่งน่าจะทำให้เกมบุกของทีมเยือนมีสีสันมากยิ่งขึ้น ส่วนเกมรับก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้ว ฉะนั้นวัตฟอร์ดคงจะเล่นงานจุดนี้ด้วยวิธีตั้งรับเหนียวแน่นและก็สวนกลับฉับพลัน ต่อมาข้อที่ 4 ระวังบอลเปลี่ยนกุนซือมักจะมีเซอร์ไพรส์อยู่เสมอ บอลเปลี่ยนโค้ชมักมีทีเด็ดวลีที่แฟนบอลมักใช้กันเป็นประจำเพราะทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมสโมสรเหล่านั้นมักจะโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดและก็สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างน่าเหลือเชื่อแม้จะโดนกับทีมใหญ่ก็ตามทีนะ โดยแบบนี้คาราดิโอ ปรานิเอลี่จะได้หวนกลับมาเสพบรรยากาศลูกหนังในเมืองผู้ดีกันอีกครั้งหลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์นำเลสเตอร์ซิตี้ประกาศคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาล 2015 โดยกุนซือชาวอิตาเลียนในวัย 19 ปีเป็นหนึ่งในเทรนเนอร์จอมแท็กติกเช่นเดียวกันโดยเฉพาะการวางหมากเจอกับทีมใหญ่และก็บ้าคลั่งเกมบุกอย่างเช่นหงแดงมีโอกาสที่จะโดนทีเด็ดของเขาคนนี้เล่นงานก็เป็นได้นะ ยิ่งไปกว่านั้น Liverpool เคยมีประสบการณ์ที่ไม่อยากจะจดจำในซีซั่น 2019 ซึ่งเป็นฤดูกาลที่พวกเขาคว้าแชมป์ลีกได้เพราะบุกไปเยือนถิ่นแดนอารวาสและก็โดนเจ้าบ้านยัดเยียดความปราชัยไป 0-3 และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 5 นะผมชัยชนะพุ่งสู่จ่าฝูงชั่วคราว Liverpool เยือนวัตฟอร์ดเป็นคู่แรกประจำวันเสาร์และนี่คือโอกาสสำคัญของพวกเขาในการที่จะกดดันบรรดาทีมลุ้นแชมป์ทั้งทาง chelsea จ่าฝูงแมนซิตี้และก็แมนยูที่ลงสนามที่หลังหากหงแดงสามารถเก็บ3แต้มได้สำเร็จพวกเขาจะพุ่งขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงทันทีโดยจะโยนความกดดันให้กับทาง chelsea ซึ่งต้องไปเยือนแบรนท์ฟอร์ดงานนี้ต้องบอกเลยว่าพึ่งน้อยไม่ธรรมดาเลยนะไม่เชื่อถามอาร์เซนอลกับทาง Liverpool ดูได้เลยฉะนั้นเจ้าทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องคว้าชัยชนะในแมตช์เยือนวัตฟอร์ด เพราะมันอาจจะส่งผลทำให้คู่แข่งนั้นเกิดอาการกระสับกระส่ายจนเสียสมาธิและก็สุดขาของตนเองได้เลยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ